คุณมุกแชร์ค่ะ วันนี้พี่หนุ่มจะทัก โทรมาหาหนูไหมคะ พี่หนุ่มยังรักหนูอยู่ไหมคะ คุณมุกก็ชอบถามสองคำถามซ้อนกันนะคะ จะทักจะโทร จะเอาทักหรือจะโทร นะคะ แล้วก็ยังรักอยู่หนูหนูอยู่ไหม ก็เลยไม่รู้ว่าอยากรู้อะไรมากกว่าการสองคำถามสามคำถามนี้นะคะ ขอคำถามเดียวได้ไหม ตอบข้อเดียวนะคะ จะโทรมาไหมคะ โทรค่ะ ไม่มีอะไรปิดกั้นนะคะ ไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะ จะโทรก็โทรได้นะคะ โทรนะคะ ส้มโอ ส้มโอใช้ยังคะ ของขวัญมายังคะ คุณเกวลินวงชัยน่ารักมากนะคะ แชร์ให้เป็นแถบเลยนะคะ คุณลี คุณลีแชร์ไหมคะ ไม่มี ไม่มีใจส้มเลยเหรอคะ ใครก็ได้ส่งใจส้มให้อาจารย์บ้างนะคะ คุณส้มโออาจารย์ยังไม่เห็นคุณส้มโอแชร์นะ แล้วก็ยังไม่เห็นของขวัญ อ๋อแชร์แล้วแชร์แล้วเห็นแล้วคุณส้มโอ เห็นแล้วคุณส้มโอนะคะ แชร์ค่ะ ตอนนี้คนชื่อพี เขาคิดยังไงกับเราคะ เอาเดี๋ยวก่อน แล้วคุณส้มโอกับคนชื่อพีนี่สถานะเป็นยังไงกันคะ ต้องมาถามสถานะอยู่เรื่อยเลยนะคะ อาจารย์เพิ่งบอกไปว่าถ้าไม่มีสถานะทำนายไม่ได้นะคะ คนคุยค่ะ